ล้อหลอกจ้ะ กลัวมึงแน่
มีเอ็กขายหรือเปล่า มึงจะทำแบบนี้ทำไมวะ RPG กูทำไมวะ ไปดู stream ก่อนไม่ได้นั่งดัก RPG วะเนี่ย
กลัวมึงแน่กลัวมึงแน่กลัวมึงแน่ไอ้สัตว์แอดมินเหี้ย
มึงยิงกูทำไมข้างหลังกูทำไมเอา
ฉันพร้อมพงฉันพร้อมลง
ตายนะตายนะยังไม่ตายนะ
เอ้า
โง่โคตรโง่เลย
อยากอยู่กับเธอสองคน
เฮ้ย
จะไม่เธอนั้นมองมน
เฮ้ยมันไม่ตายแน่เหรอ
โอ้ย ถึงพร้อมพงฉันพร้อมลง
โก้อยู่ไหนโก้ โก้อยู่ไหนน่ะมันปัญญาอ่อนนี่ไม่ขึ้นตุ๊ดเลยอ่ะ
อยากอยู่กับเธอสองคน
น้องนะคือตุ๊ด
จะไม่เธอนั้นมองมน
เออดอยอ่ะตรงเนี้ย ตุ๊ดกระจอกหมากระจอกอ่ะมันเก่งอ่ะ
โอ้ย ถึงพร้อมพงฉันพร้อมลง
มันเก่ง ว่าเก่งกันนะเข้ากันก็ได้นะตุ๊ด
อยากอยู่กับเธอสองคน จะไม่เธอนั้นมองมน
มัน มันล้อหลอกไว้
โอ้มาสายน้ำผึ้งรู้ไหมว่าเธอน่ะฉันหอมหวาน
ขอแก้หน่อยครับไม่เคยเล่นแนววัดครับผมโทษทีครับ
ยามเมื่อแสงอาทิตย์กระทบกับผิวเธอในตอน
เออดีครับน้อง
ขอแก้หน่อยครับแอดมินครับเห็นล้อหลอกอ่ะ
เช้า ฉันน่ะเฝ้ามองตลอด รู้ไหมว่ามีคนอยากกอด
มาดิตรงนี้ดิตุ๊ดมาดิ
แต่ฉันนั้นก็
มาเดี๋ยว
เอาตั้งโลตั้งโลตั้งโลเลยตุ๊ด
ไม่กล้าที่จะบอกเธอเลยเพราะรู้ว่าเธอน่ะดีเกินไป ผู้คนมากมายแต่จะแค่เด็กวัดทำไม
จอก
I got you แต่ไม่ว่าเมื่อไรฉันมีธาตุทอง
ที่แนวนี้กูไม่เคยเล่นว่ะ
เจอไม่ดีครับกับปากเอเป็นปากดีครับผมนั่นแหละ
ในใจ แต่มีคำบางคำที่ไม่ได้พูดกับเธอ
ขอ ไอ้มันยิงง่ายจังวะ
กลัวดีไม่พอฉันไม่อยากสู้กับใคร
ไอ้โกงผมมันเนี่ยทำไมมันยิงง่ายจังอ่ะ
เพลงแรปไง
ไอ้เหี้ยเล่นไม่เคยเป็นด้วยเซิร์ฟเนี่ย
ใครที่กันในใครก็ตีไปแต่ฉันอยากได้ความรักจากเธอแล้วมันจะเป็นไปได้ไหม เธอไม่ชอบแบบ feel เด็กแรปไทยไม่รู้จะทำยังไงดีประทับใจแต่ถ้าเราได้คบกันจริงแล้วมันจะเป็นไปได้
โอ้ยแอดปากแซบเกินโอ้บวกเป๋าถึกปะเนี่ย เออชิว
ไหม
มาดิไอ้สัตว์
ถึงพร้อมพงฉันพร้อมลง
ด่ากูไม่ทันบาดคำดีเหี้ยเล่นจริง
อย่าอยู่กับเธอสองคน จะไม่เธอนั้นมองมน
โอ้ยเล่นเซิร์ฟก็โกงเล่นจริงอ่ะไม่เล่นด้วยหรอกโอ้ยมันเหลือตัวเดียวพี่เอาดิ
โอ้ย ถึงพร้อมพงฉันพร้อมลง
เหี้ยโอกาสนี้แม่งไม่ได้มีบ่อยๆด้วยเอาดิ
อย่าอยู่กับเธอสองคน จะไม่เธอนั้นมองมน โอ้มาสายน้ำผึ้งรู้ไหมว่าเธอน่ะฉันหอมหวาน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้ตัวนั้นไม่มาไอ้ตัวนั้นไม่มาถอยถอย
ยามเมื่อแสงอาทิตย์กระทบกับผิวเธอในตอนเช้าฉันน่ะเฝ้ามองตลอด
มึงช่วยกันดีพี่เอ้ย อีเวน
รู้ไหมว่ามีคนอยากกอดแต่ฉันนั้นก็ไม่
กูแรงอ่ะไอ้เหี้ย เกมเถอะ
ตามดี
กล้าที่จะ
ขอร้องไอ้สัส
แล้วกลัวอะไรอ่ะ
บอกเธอ
สู้ไม่ได้เลย
มาดิ
เลยเพราะรู้ว่าเธอน่ะดีเกินไป
ไอ้ยี่ปืนมันแรง พันตีนะ
เฮ้ยกลัวอะไรอ่ะเฮ้ยแอดมินภาษา
Hey baby girl ฉันจะชวนเธอเดท
นี่
Hey จะพาเธอไปเดินที่สวนเบญไม่เป็นไรเธอคง
ตอแหลตอแหลตอแหล
ไม่ใช่ใช่เอ้า
ไม่สนหรอกฉันกับเธอคงไม่เหมาะสมหรอก She in love with a ปอคอไม่ใช่ทาทอง That is where I come from ความกล้าที่ฉันมีมันยังไม่มากพอ ไม่เคยรู้สึกอย่างนี้มาก่อนทุกครั้งที่ฉันเข้าไปทักเธอใจมันคิดว่าเรายังไม่ดีพอ
ยอมกู
Never mind มัน the guy you won't
ไม่ได้เลยเร็วเคลียร์
ได้อ่ะควรของมึงอ่ะดูมึงทำใส่กูนี่นะ
remember ฉันก็ยังคงมีใจเธออยู่เหมือน
ไม่ได้เลย
เอ้า
เดิม
เอามาอย่าเหลี่ยมดิโอ
ฉันยังคง
เล่นด้วยกันมาเหลี่ยมกันนี่
เอาไป เอาให้คืนให้คืน
ไม่เอาดีๆโอ้
เธอก็ไม่ต้องกลัวให้ฉันจับมือ
เอาดีๆเอายี่นี่เหลี่ยมกู
เอา
เอาไปพี่เอาไปพี่ใหญ่ ไปเอาให้คืนให้คืน
ไม่เอาดีๆ
วอล 6ตัว
ดันดิดันดิดันดิ
เฮ้ยมันตายเลย
เฮ้ยเนี่ยโอ้โหเฮ้ยปั๊มยา
หาย
หน้าผมหน้าผม มาได้กลางมาได้กลาง
โอ้ยตาย เจอเก่งจัดเลยไม่ตายกูได้กูได้
ทุ่ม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 เสาละ
มาตามมาได้กลางมาได้กลาง
ได้แล้ว เอาดูกูยิงแตกออกมา เรียกมาดูของกู
ได้2 เอ็นแล้วเว้ย
เดี๋ยวมาเออน้องได้เลย ออกไป
แบ่งผมเลยดิเฮียได้พอได้คิดหน่อย
ไม่เอาแบกดิ งอน
จะตายจะปั๊มยาไปแล้วปั๊มยาไปแล้ว สาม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  ปั๊ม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 ไปแล้วปั๊มไปแล้วสอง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  สองแดงสองแดงสองแดง หนึ่ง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 ขึ้นหนึ่ง
ตกแล้วตกแล้วตกแล้วนี่ตกแล้ว
อุ้ย
มันโคตรโง่มันแจกของมันยาอ่อนมันโง่อะโง่เกิน
รออะไรอ่ะ
กระจอกกระจอกบอกเฮ้ยเอ้ยมันโง่อะ
โง่จัดเลยเฮีย
โง่มากอ่ะ
สัตว์เดี๋ยวกูเรียกลูกพี่กูมาแป๊บ
เออกลัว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  เฮ้ยมึงแบ่งเพื่อนเลยดิเนาะมึงของเพื่อนเลยดิเพื่อนมึงสา ได้หยาบกูให้ก็ได้ 300ไปด้วย
โอ้ได้โอ้ผมได้ทุกเม็ดน่ะเมื่อกี้เนี่ย ไอ้22S นี่ดีกว่า500ใช่ปะ
ใช่ดิ
แล้วปืน500นี่อะไรอ๋อปืนก็ต้องแรงกว่าดีกว่า โอ้มาเล่น EX เลยอ่ะ มาเล่นซิดดัตอ่ะ มาเล่น EX เลยว่ะเฮียเอาไงนี่
เล่นโปรแบบ
ไม่โปรครับชื่อช่องโปรเจกต์เฉยๆครับแต่ไม่ได้เล่นโปรครับ
บวกออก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 ทีมพี่ทีมบวกออกพี่ทีม
มีตัวทำเล่นมีตัวชาร์จมันนะมีตัวแรงนะ
นี่แม่งแรงจริงว่ะ แต่ไม่ใช่ว่ายิงไม่ตายนะ
เนี่ยแตกเลยแตกแล้วแตกแล้วแตก ไม่พวกตุ๊ดเอ้ยจะจอกกระจอกไม่กล้าขึ้นกระจอกอ่ะไอ้กระจอกเกินโอ้มีอะไรอ่ะ เฮ้ยอย่าตามมัน
จะปิดห้องแน่ โอ้มันเล่น EX ได้ป่ะเฮียรอเฮียรอเฮีย
ไปประมาณเลิกกูไม่เล่นแล้วคนแรกไปแล้ว
เล่นรอเฮีย
ตัวก่อน <laughs> เอาเลยครับผมไม่เลยครับเล่นเลยครับยอมครับ
เฮ้ยไอ้นี่มันไม้ไง
เฮ้ยมาโดนแล้วพี่
เอามาดิลงเว้ย ฮะ
ไม่วิ่งอะไรของมึงอ่ะโง่ชิบหายไม่ตั้งโล่ตั้งอะไรเลยแม่ง
เฮ้ยมาเล่นปิงไอเวนดูคลิปกูบ้างไอสัตว์
วายอ่ะ อ้าวเล่นปิงทำไมคืนเลยครับเล่นคืนครับ ดูปิงครับดูปิงนะ
เดี๋ยวให้ดูคลิปก็ได้ครับพี่เอาไหมครับ
อยู่แล้วไม่ต้องอ้างเนาะ
เฮ้ย ไว้ปืน 500พี่ปืน500ครับพี่มึนปะเนี่ย
แอดมินเก็บไปแอดมินเก็บไป
<laughs> ไปยึดไอ้แบบไปยึด
เฮ้ยเอา เอามาเฮีย แหมแล้วบอกเล่นโง่ไอ้เฮียมัน
กูทำประตูได้ ไม่ได้ถ้ามันเก็บหมดเซิร์ฟอะแล้วมันบอกว่าปิงอะแล้วมันต้องคืนหมดทุกคน
เอาไม่แต่เมื่อกี้ผมมีคลิปจริงครับมันปิงจริงครับ
ไม่ได้ ถ้าสมมติถ้ามันยิงหมด มีตัวทำด้วยมีตัวชาร์จมันมีตัวแรงนะ
นี่แม่งแรงจริงว่ะ
I want to thank everybody for coming out tonight. Now I want to see everybody on the dance floor.
แต่ไม่ใช่ว่ายิงไม่ตาย นะ
We're gonna put it down like this for y'all one time. Hillswing time, come
เนี่ยแตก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 
ฉันขอฝากดวงใจที่มีหวังว่าเธอคงมีวิธีก็มันไม่รู้
ไม่ทุบตุ๊ดเฮ้ยจะจอกกระจอกไม่กล้าขึ้นกระจอกอ่ะกระจอก
เสียงผมแต่คุณก็หักใจผมตายแล้วใครจะทิ้งกับคุณล่ะเพียงแค่ได้ยินเสียงของคุณก็เก็บคำมาเรียบเรียงเป็นเพลงที่เขียนถึงคุณมันร่างกายมันอ่อนแอหัวใจมันอ่อนแรงอาการมันแทรกซ้อนขนาดหมอยัง
เฮ้ยอย่าตามมัน
ปิดห้องแน่
ยอมแพ้ขอเธอที่รักแค่ให้ผมตายก่อนเกณฑ์ผมยังไม่ได้แหวนแชมป์มันก็เลอบลอนเจน หัวใจผมยอม
โอ้มันเล่นซีเอ็กได้ว่ะเฮียถอยเฮียเราเฮีย
ไปตรงนั้นเด้อกูไม่เล่นแล้วคนแรกไปแล้ว
เล่นกันเฮีย
โดนก่อน เอาเลยครับเอาให้เลยครับเล่นเลยครับ
อ่าฮะ
ฉันไม่สบายเป็นโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะมันอยู่ร่ำไปไม่รู้ตัวต้องทำเช่นไรก็บอกได้ไหม
เฮ้ยไอ้นี่มันมาไง
ช่วยรับฝากดูแลให้
เฮ้ยโดน
ฉันขอฝากดวงใจ
เอาไว้ดิเว้ย
หวังว่าเธอคงมีวิธีก็มันไม่รู้จะทำอย่างไรต้องการคนวินิจฉัยว่าเป็นโรคชนิดไหนขาดคนชิดไกลเป็นอันตรายถึงชีวิตไหมมองอะไรก็สีชมพูมัน Hello Kitty กับซาริโอตอนเธอก้มดูมันแอ